สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งสำหรับ พระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ พบกันอีกครั้งสำหรับพระลุงจ่าราคาเบาๆ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบเจ็ดแล้วนะครับเป็น อี พี ที่สิบเจ็ดแล้ว นะครับ ทุกองค์สองร้อยบาทนะครับทุกองค์สองร้อยบาททุกองค์เลยนะครับพร้อมส่งนะครับปิดห้าองค์เรามีของสมนาคุณให้ท่าน นะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ สนใจก็ ติดต่อเข้ามานะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด สำหรับพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับทุกองค์สองร้อยบาทนะครับพร้อมส่ง สองร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ นะครับมาพบกับองค์แรกเลยนะครับ เป็นสมเด็จประดับพลอยนะครับพลอยแดงนะครับ นะครับแล้วก็มี เขียวเหนียวซับนะครับประดับด้วยนะครับ องค์แรกนะครับสำหรับ องค์แถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่ง นะครับ เป็นสี แดงนะครับ ปิดทองนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้เลยครับแถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่ง นะครับสำหรับ พระประดับพลอยนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งต่อไปแถวที่หนึ่งองค์ที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สองสำหรับท่านที่ชื่นชอบ สมเด็จประดับพลอยนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สอง องค์นี้ออกสีน้ำเงินนะครับสวยงามนะครับสวยงามนะครับ นะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สอง ต่อไปแถวที่หนึ่งองค์ที่สามนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สาม ก็ องค์นี้ประดับ นะครับ พลอยสีขาวเลยนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สามนะครับ ด้านหลัง สีน้ำเงินนะครับเช่นเดียวกันนะครับสวยงามนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ สำหรับ สมเด็จ วังหน้านะครับสมเด็จวังหน้าราคาสองร้อยบาททุกองค์นะครับสองร้อยบาททุกองค์ นะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สามนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ต่อไปแถวที่หนึ่งองค์ที่สี่นะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สี่ นะครับองค์นี้สีเหลืองนะครับ สวยงามนะครับ สำหรับพระประดับพลอยนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สี่นะครับ นะครับสีเขียวนะครับเขียวเหนียวซับนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สี่ สนใจก็ปิดเข้ามานะครับทุกองค์สองร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับสองร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ ทางเรา โอนอย่างเดียวนะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแจ้งให้ทราบนี้ไม่มีเก็บเงินปลายทาง นะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สี่ ต่อไปแถวที่หนึ่งองค์ที่ห้านะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่ห้านะครับ สวยงามนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่ห้านะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่ห้า ต่อไปแถวที่สององค์ที่หนึ่งนะครับแถวที่สององค์ที่หนึ่ง เป็นสมเด็จนะครับ สีน้ำเงินนะครับออกสีน้ำเงินนะครับ ด้านหลังตาสัญลักษณ์นะครับ แถวที่สององค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปแถวที่สององค์ที่สองนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับโทนออกสีเหลืองนะครับแถวที่สององค์ที่สอง สวยงามนะครับ หลังก็สัญลักษณ์รัชกาลที่สี่นะครับ แถวที่สององค์ที่สองนะครับ ต่อไปแถวที่สององค์ที่สามสีเขียวนะครับ แถวที่สององค์ที่สามนะครับ ด้านหลังก็ตราสัญลักษณ์รัชกาลที่สี่เช่นเดียวกันนะครับ แถวที่สององค์ที่สาม แถวที่สององค์ที่สี่นะครับ ออกสีดำนะครับสีดำองค์นี้สีดำนะครับ แถวที่สององค์ที่สี่ นะครับแถวที่สององค์ที่สี่นะครับ แถวที่สององค์ที่สี่นะครับด้านหน้า ด้านหลังสัญลักษณ์รัชกาลที่สี่แถวที่สององค์ที่ห้านะครับ เป็นสีขาวนะครับ สีขาวนะครับ ด้านหลังตาสัญลักษณ์เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับแถวที่สองเนี่ยห้าสีเลยนะครับสนใจก็ น่าสะสมนะครับปิดมาทั้งห้าสีเลยห้าสีเลยก็ได้นะครับ จะได้สะสมเป็นชุดเลยนะครับห้าสีเลยนะครับสำหรับ แถวที่สองนะครับ แถวที่สองมีห้าสีด้วยกันนะครับ ต่อไปแถวที่ สามองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อ สมเด็จโตนะครับ รูปหล่อสมเด็จโตนะครับ แถวที่สามองค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่สามองค์ที่สองนะครับ เป็นเป็นเป็นโลหะนะครับเป็นโลหะอันนี้เป็นโลหะนะครับ นี่ครับเป็นยางยุ่งยันยันยุ่งนะครับ เลขโตนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหน้านะครับ แถวที่สามองค์ที่สองนะครับ ต่อไปแถวที่สามองค์ที่สามนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วถ้ำชานะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ด้านหน้าเป็นชุดเบญจภาคีนะครับ แถวที่สามองค์ที่สามนะครับ แถวที่สามองค์ที่สี่นะครับ เป็นพุทธจารย์โตนะครับถือคัมภีร์นะครับ นะครับด้านหลังนะครับ เหรียญเก่าๆเลยนะครับ สนใจก็ปิดกันมาได้นะครับแถวที่สามองค์ที่สี่นะครับ แถวที่สามองค์ที่ห้านะครับ นะครับ เป็น โบสถ์แล้วก็มีเจดีย์เอียงอยู่นะครับแถวที่สามองค์ที่ห้านะครับเป็นโลหะนะครับเป็นเนื้อโลหะ เนื้อโลหะผสมนะครับ ด้านหลังนะครับ ต่อไปแถวที่สี่องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จ ยันยุ่งนะครับแต่นี้เป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผงนะครับ ลงรักปิดทองนะครับลงรักปิดทองนะครับ ด้านหลัง สมเด็จโตวัดระฆังสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ สมเด็จโตวัดระฆังสองสี่หนึ่งหนึ่ง แถวที่สี่องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปแถวที่สี่องค์ที่สองนะครับ เป็นสมเด็จเนื้อว่านจำปาสักนะครับ สมเด็จเนื้อว่านจำปาสักนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ แห้งๆเก่าๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ แถวที่สี่องค์ที่สองนะครับเป็นเนื้อว่านจำปาสักนะครับ ต่อไปแถวที่ สี่องค์ที่สามนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับสมเด็จเกศทะลุซุ้ม ด้านหน้านะครับ เป็นสมเด็จสองหน้านะครับเป็นสมเด็จสองหน้านะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับสำหรับ สมเด็จสองหน้านะครับแถวที่สี่องค์ที่สาม แถวที่สี่องค์ที่สามนะครับ ต่อไปแถวที่สี่ องค์ที่สี่นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ ยอดขุนพลนะครับ สมเด็จยอดขุนพลนะครับ แกร่งๆนะครับเนื้อแกร่งๆนะครับ แถวที่สี่องค์ที่สี่นะครับ เป็นสมเด็จ ยอดขุนพลนะครับต่อไปแถวที่สี่องค์ที่ห้าก็ สมเด็จยอดขุนพลอีกองค์นะครับ แกร่งๆครับเนื้อแกร่งๆนะครับ แถวที่สี่องค์ที่ห้านะครับยอดขุนพลอีกองค์หนึ่งนะครับ เนื้อแกร่งมากเลยนะครับ ต่อไปแถวที่ห้าองค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่หนึ่ง เป็นสมเด็จนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อแกร่งนะครับแก่ปูนนะครับแก่เปลือกหอยนะครับแก่เปลือกหอย นะครับ มวลสารนะครับด้านหลังเป็น ลายโบตันนะครับข้างหลังเป็นลายโบตันนะครับ สนใจก็ปิดเข้าได้นะครับทุกองค์สองร้อยบาทนะครับทุกองค์สองร้อยบาท นะครับ พร้อมส่งเลยครับสองร้อยบาทพร้อมส่งเลยนะครับ นะครับแถวที่ห้าองค์ที่หนึ่งนะครับ ช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด นะครับ ท่านที่เข้ามารับชมใหม่ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่หนึ่งนะครับต่อไปแถวที่ห้าองค์ที่สอง เป็นสมเด็จนะครับ สีเขียวนะครับองค์นี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นลายโบตันเช่นเดียวกันนะครับสนใจก็ ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่ห้าองค์ที่สองนะครับ ต่อไปแถวที่ห้าองค์ที่สามนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ เก่าๆนะครับเนื้อเก่าๆ แกร่งๆนะครับ หลัง มีก้างปลานะครับหลังมีก้างปลา สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่ห้าองค์ที่สามนะครับ สมเด็จหลังก้างปลานะครับ สมเด็จหลังก้างปลานะครับ แถวที่ห้าองค์ที่สาม ต่อไปแถวที่ห้าองค์ที่สี่นะครับ เช่นเดียวกันนะครับสมเด็จนะครับ เนื้อแกร่งนะครับ หลัง ก้างปลาเช่นเดียวกันนะครับหลังก้างปลาเช่นเดียวกันครับ แถวที่ห้าองค์ที่สี่นะครับ สมเด็จหลังก้างปลานะครับ ต่อไปแถวที่ห้า องค์ที่ห้านะครับ ตรงนี้องค์ใหญ่หน่อยนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ หลังก้างปลาเช่นเดียวกันนะครับหลังก้างปลาเช่นเดียวกันนะครับนี่และข้างหลังนี่มีปั๊มวัดใหม่ อมิตรรสนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่ห้านะครับ ต่อไปแถวที่หกองค์ที่หนึ่งนะครับแถวที่หกองค์ที่หนึ่งเป็น สมเด็จนะฮะบุเงินนะครับสมเด็จบุเงินนะครับ แถวที่หกองค์ที่หนึ่งนะครับสมเด็จบุเงินนะครับด้านหน้า ด้านหลังนะครับ นะครับด้านหน้านะครับ ต่อไปแถวที่หกองค์ที่สอง บุเงินเช่นเดียวกันนะครับ นะครับแถวที่ หกองค์ที่สองนะครับ ต่อไปแถวที่หกองค์ที่สามนะครับเป็นสมเด็จเรืองแสงนะครับ ด้านหน้านี่เป็น พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ด้านหลังนะครับมีหมุดนะครับมีหมุด สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับสมเด็จเรืองแสง แถวที่หกองค์ที่สามนะครับต่อไปแถวที่หกองค์ที่สี่นะครับเป็นสมเด็จเรืองแสงอีก พิมพ์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับ สมเด็จเรืองแสงไกเซอร์นะครับ ด้านหลังหมุดนะครับด้านหลังมีหมุดนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่หก องค์ที่สี่นะครับเป็นสมเด็จไกเซอร์นะครับเรืองแสงนะครับ แถวที่หกองค์ที่สี่ต่อไปแถวที่หกองค์ที่ห้านะครับ แถวที่หกองค์ที่ห้า เป็นสมสมเด็จเรืองแสง ยอดขุนพลนะครับพิมพ์ยอดขุนพลนะครับ สนใจก็ปิดขึ้นมาได้นะครับแถวที่หกองค์ที่ห้านะครับ ด้านหลังมีหมุดเช่นเดียวกันนะครับ แถวที่หกองค์ที่ห้านะครับเรืองแสงนะครับ เรืองแสงในที่มืดนะครับ ต่อไปแถวที่เจ็ด องค์ที่หนึ่งนะครับ สวยงามมากนะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่หนึ่งเป็นขรัวโตนะครับ นั่งอยู่ ใต้ร่มโพนะฮะร่มโพนะครับขรัวโตนั่งอยู่ใต้ร่มโพนะครับด้านหน้านะครับ ด้านหลังเป็นคาถาชินบัญชรนะครับ นะครับชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่หนึ่งนะครับ ด้านหน้าขรัวโตนะครับ สวยงามนะครับ เนื้อแกร่งนะครับ หลังเป็นคาถาชินบัญชรนะครับ ต่อไปแถวที่เจ็ดองค์ที่สองนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับสำหรับ ขรัวโตนะครับ ขรัวโต นะครับนั่งใต้ต้นโพนะครับ ด้านหลังคาถาชินบัญชรนะครับเช่นเดียวกันนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่สองนะครับองค์นี้นะครับทุกองค์สองร้อยบาทนะครับทุกองค์สองร้อยบาทนะครับ ต่อไปแถวที่เจ็ด องค์ที่สามนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ องค์ดำนะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่สาม นะครับ มวลสารนะครับแม่เหล็กดูดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่สามนะครับ ด้านหลังนะครับ ต่อไปแถวที่เจ็ดองค์ที่สี่ นะครับ องค์นี้วันนะออกสีเขียวนะครับ โอ้เห็นหน้าตาเลยนะครับ ชัดเจนนะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่สี่ ด้านหลังนะครับ องค์นี้ก็แม่เหล็กดูดนะครับดูดนิดๆนะครับ นะครับ ไม่แรงนะครับ แต่ก็ติดนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่สี่นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับสำหรับ สมเด็จองค์นี้นะครับ ต่อไปแถวที่เจ็ดองค์ที่ห้านะครับ เป็นสมเด็จ เนื้อ โรยผงตะไบทองนะครับ องค์นี้โรยผงตะไบทองนะครับสีดำนะครับโรยผงตะไบทอง แถวที่เจ็ดองค์ที่ห้านะครับ ด้านหลังนะครับ เห็นผงตะไบทองนะครับ องค์นี้ก็แม่เหล็กดูดนิดๆนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่ห้านะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับเห็นผงตะไบทองนะครับ ต่อไปแถวที่แปดองค์ที่หนึ่งนะครับแถว แถวที่แปดแถวที่เก้านี่แม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับ เป็นองค์ดำนะครับ แถวที่แปดองค์ที่หนึ่ง แม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่แปดองค์ที่หนึ่งนะครับ สมเด็จดำนะครับ แม่เหล็กดูดติดต่อไปแถวที่แปดองค์ที่สองนะครับ เป็นสมเด็จเนื้อแกร่งๆเก่าๆเลยนะครับ แถวที่แปดองค์ที่สองนะครับ ด้านหลังนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดเลยนะครับ แถวที่แปดองค์ที่สองนะครับต่อไปแถวที่แปดองค์ที่สาม เป็นสมเด็จดำอีกองค์นะครับ แต่พิมพ์พุทธซ้อนนะครับพุทธซ้อนนะครับขาสิงนะครับ พุทธซ้อนขาสิงนะครับ แถวที่แปดองค์ที่สามนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่แปดองค์ที่สามนะครับ สมเด็จดำพุทธซ้อนนะครับพุทธซ้อนนะครับ ต่อไปแถวที่แปดองค์ที่สี่นะครับ แถวที่แปดองค์ที่สี่เป็นสมเด็จดำอีกองค์นะครับสวยๆนะครับเกศจรดซุ้มนะครับ แถวที่แปดองค์ที่สี่นะครับ นะครับ มวลสารนะครับเห็นนะครับไม่ได้ดูติดนะครับ แถวที่แปดองค์ที่สี่นะครับ สนใจครับปิดเข้ามาได้นะครับทุกองค์สองร้อยบาทนะครับทุกองค์สองร้อยบาทพร้อมส่ง ปิดมาห้าองค์เรามีของสัมมนาคุณให้กับท่านนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ แถวที่แปด องค์ที่สี่ต่อไปแถวที่แปดองค์ที่ห้านะครับ แถวที่แปดองค์ที่ห้า องค์นี้สีเขียวนะครับองค์นี้สีเขียว ดูพิมพ์หน้านะครับ ชัดเจนเลยนะครับแถวที่แปดองค์ที่ห้านะครับ จมูกหูตานะครับ ชัดเจนนะครับ แถวที่แปดองค์ที่ห้า ด้านหลังนะครับ ไปเล็กดูติดนะครับ ดูดิจิตครับ นะครับ นะครับดูนะครับ แถวที่แปดองค์ที่ห้านะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลัง สนใจก็ปิดไปได้นะครับแถวที่แปดองค์ที่ห้านะครับ ต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จ เนื้อเกล่งๆเก่าๆนะครับเป็นสมเด็จ ของมิขีดนะครับอย่างหนานิดนึงนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ รอยเส้นนะครับปูไตรอยนอนด้นนะครับ นะครับแถวที่ห้าองค์ที่เอ้แถวที่เก้าองค์ที่หนึ่งโทษครับแถวที่เก้าองค์ที่หนึ่งนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดนะครับ นะครับ แม่เหล็กดูดนะครับแถวที่เก้าองค์ที่หนึ่งต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่สองนะครับเช่นเดียวกันนะครับ แกร่งๆเก่าๆเลยนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สองนะครับ นะครับ เป็นสมเด็จกล่องไม้ขีดนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สองนะครับ ไม่ได้ดูดติดนะครับ ไม่เหล็กดูดนะครับ นะแม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สองนะครับ ต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่สามนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สาม ตรงนี้เนื้อจะออกนุ่มนิดนึงนะครับ เนื้อนุ่มเลยครับ แถวที่เก้าองค์ที่สาม ด้านหลังนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับมีรอย ปูไต่นอนด้นนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สามนะครับ นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดนะครับ ดูดทุกองค์นะครับสำหรับ แถวที่ แปดที่เก้านี้นะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สามแล้วต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่สี่นะครับ เป็นสมเด็จ เนื้อนุ่มอีกองค์นะครับ แกร่งนุ่มนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สี่ นะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สี่นะครับ มวลสารเห็นนะครับ เป็นสมเด็จกล่องไม้ขีดอีกองค์หนึ่งนะครับที่สวยนะครับสวยจริงๆนะครับดูนะครับรอย แม่เหล็กดูดติดนะครับ นะครับดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับแต่ว่าดิชนะครับแม่เหล็กดูดนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สี่นะครับ ต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่ห้าองค์สุดท้ายสำหรับ อี พี สิบเจ็ด แล้วนะครับ อี พี สิบเจ็ด องค์มาถึงองค์สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นสมเด็จกล่องไม้ขีดอีกเช่นเดียวกันนะครับ นุ่มๆนะครับ เนื้อนุ่มนะครับเนียนตานะครับ แถวที่เก้าองค์ที่ห้านะครับองค์สุดท้ายสำหรับ อี พี สิบเจ็ด นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับทุกองค์สองร้อยบาทพร้อมส่งนะครับสองร้อยบาทพร้อมส่งช่องทางการติดต่อก็ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด นะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ ทุกองค์สองร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ สองร้อยบาทพร้อมส่งนะครับปิดห้าองค์เราแถม ของสมนาคุณเป็นพระให้ท่านอีกหนึ่งองค์นะครับ สนใจนะครับ ก็ปิดเข้ามาได้นะครับ สำหรับพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับสำหรับ อี พี สิบเจ็ด นะครับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด สำหรับ อี พี นี้นะครับ พระลุงจ่าราคาเบาๆก็ต้องขอ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับวันพุธนะครับ อี พี ต่อไปเป็นวันพุธนะครับ อี พี นี้วันเสาร์นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามานะครับ ทุกองค์สองร้อยบาทนะครับทุกองค์สองร้อยบาท นะครับพร้อมส่งนะครับสองร้อยบาทพร้อมส่ง แล้วก็ปิดมาห้าองค์นะครับเราแถมให้ท่านอีก นะของสมนาคุณสมนาคุณให้ท่านอีกหนึ่งองค์นะครับ สำหรับ อี พี นี้ ก็ นะครับ คง จบด้วย แค่นี้นะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าวันที่ วันพุธหน้านะครับสวัสดีครับ